สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Western แอล เอ็ม ไอ Station รายการดีๆ ที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตลาดแรงงาน การส่งเสริมการประกอบอาชีพสำหรับชาวแรงงานตลอดจนความรู้และสถิติในด้านการทำงานที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวแรงงานนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป อี พี นี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับอาชีพนักกายภาพบำบัดจะเป็นอย่างไรติดตามกันนะครับ ในปัจจุบันการลงทุนธุรกิจบริการสุขภาพ และการแพทย์ครอบคลุมครบวงจร รองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุของประเทศไทย ซึ่งสถานบริการด้านฟื้นฟูผู้ป่วยโรคเฉพาะทาง จัดเป็นกลุ่มธุรกิจที่มาพร้อมกับสังคมสูงวัยที่กำลังเติบโตอาทิเช่น ศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วย โรคหลอดเลือดสมอง สโตรก ที่ให้บริการด้านกายภาพบำบัด และฟื้นฟูร่างกายของผู้ป่วย การพักฟื้นหลังจากช่วง Golden Period for Stroke คือระยะเวลา สามถึงหก เดือนแรกหลังการเกิดโรค ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญของการรักษา การฟื้นฟูผู้ป่วยในช่วงนี้ จะทำให้ร่างกายฟื้นฟูได้เร็วมากขึ้น นักกายภาพบำบัดจึงเป็นอาชีพที่จำเป็นอย่างมากในสังคมสูงวัย ซึ่งประเทศไทยมีนักกายภาพบำบัดทั่วประเทศประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน คน มีสถาบันการศึกษาที่เปิดการเรียนการสอน สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ ผลิตได้ปีละ หนึ่งพัน คน สัดส่วนนักกายภาพบำบัด หนึ่ง คนต่อประชาชน จะอยู่ประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น คนแล้วแต่พื้นที่ ขณะที่เกณฑ์มาตรฐานทั่วไปอยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งหมื่น คน สภากายภาพบำบัดรายงานว่าปัจจุบันมีสถานพยาบาลที่ได้รับการรับรองมาตรฐานบริการกายภาพบำบัดทั้งหมด สามสิบแปด แห่ง สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาหรือเพิ่มทักษะเกี่ยวกับนักกายภาพบำบัด หลักสูตรของสถาบันอุดมศึกษาที่เปิดสอนได้แก่หลักสูตรคณะกายภาพบำบัด และเวชศาสตร์การกีฬา สาขาวิชากายภาพบำบัด สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ การออกกำลังกาย และสมรรถภาพทางการกีฬา และสาขาวิชาชรันสุขศาสตร์ ซึ่งนักกายภาพบำบัดในยุคนี้ต้องปรับตัว มีทักษะ soft skill ให้มากขึ้นมีความยืดหยุ่นปรับตัวได้อย่างรวดเร็วกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป และสถานศึกษาในพื้นที่ภาคตะวันตกที่เปิดสอนหลักสูตรเกี่ยวกับนักกายภาพบำบัดได้แก่ มหาวิทยาลัยคริสเตียน มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสมุทรสาคร มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุพรรณบุรี โดยผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปศึกษาหลักสูตรเพิ่มเติมได้ตามเว็บไซต์ของแต่ละสถาบันได้นะครับ อาชีพนักกายภาพบำบัด เมื่อจบออกไปจะทำงานอยู่ในภาครัฐสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือในภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือคลินิกต่างๆ เป็นอาจารย์ และอยู่ในหน่วยงานอื่นๆ เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานรองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุของประเทศไทย เพื่อให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อัตราเงินเดือน ขึ้นอยู่กับทักษะประสบการณ์และความสามารถ แต่โดยทั่วไปจะอยู่ระหว่าง หมื่นห้าพัน บาทถึง หกหมื่น บาท และนี่คือเส้นทางอาชีพนักกายภาพบำบัดที่น่าสนใจสำหรับ นักเรียน นักศึกษา หรือผู้ที่ต้องการศึกษาหาข้อมูล ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามครับขอบคุณครับ